หนึ่งที่สำนักข่าวไทยเราเกาะติดปัญหาของชาวบ้านในตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ถูกนายทุนออกโฉนดทับที่ทำกินมานานกว่า สามสิบ ปีแม้ว่าก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมจำกันได้เราเกาะติดตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาชาวบ้านเขารวมตัวไปยื่นฟ้องที่ดินพื้นที่ต่อศาลปกครองไปแล้วนะครับแล้วก็ศาลเนี่ยรับคำฟ้องไว้พิจารณาแล้วแต่ล่าสุดการฟ้องเพื่อเพิกถอนโฉนดที่ดินทางแพ่งเนี่ยนะฮะยังไม่สามารถดำเนินการได้ผู้สื่อข่าวของเราคุณทัศนีดำมุนีซึ่งติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับได้รับแจ้งข้อมูลว่าพบความไม่ชอบมาพากลเพิ่มเติมเลยลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้มานำเสนอครับ
ปัญหาที่ดินทำกินของชาวบ้านในตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ถูกนายทุนออกโฉนดทับที่ดินทำกิน รวมเนื้อที่กว่า หกพัน ไร่ สร้างความเดือดร้อนมาอย่างยาวนานหลายสิบปี ชาวบ้านเรียกร้องสิทธิ์ในที่ดินทำกินต่อรัฐ กลับถูกปฏิเสธ อ้างนายทุนได้โฉนดถูกต้องตามขั้นตอน การต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวมานานหลายปีได้จบลงเมื่อ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษ ลงพื้นที่สืบสวน สืบค้นข้อมูล และหาพยานหลักฐานย้อนหลังกลับไป ห้าสิบ ปี พบคดีนี้เจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะที่ดิน
นี่นี่
ออกโฉนดไม่ถูกต้องตามขั้นตอน ผิดตั้งแต่การออกใบจอง ต่อเนื่องนสสาม ทำให้การออกโฉนดผิดตามไปด้วย จึงเตรียมสรุปสำนวนส่งปปช.ชี้มูลความผิดเจ้าหน้าที่ที่ดินในอดีตและปัจจุบันบางส่วน พร้อมรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้ชาวบ้าน เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการเพิกถอนโฉนดนายทุนต่อศาลแพ่งในอนาคต
โฉนดมีไหม ด้านนี้มีไหม ด้านนี้ไม่มีใช่ไหม
ขณะที่การต่อสู้ในศาลปกครองหลังจากก่อนหน้านี้ชาวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย ยื่นฟ้องที่ดินสาขาชนแดน และที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์ไปแล้วเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดศาลปกครองภาค หก ได้รับคำฟ้องของชาวบ้านทั้งหมดไว้พิจารณาซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนผู้ถูกฟ้องโต้แย้งคำฟ้อง
อ๋อศาลก็มี หมาย หมายเราส่งคำฟ้องของ ชาวบ้านนะส่งมาให้สำนักงานที่ดิน จังหวัดเพชรบูรณ์สาขาชนแดนแล้วสำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วตอนนี้ สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาชนแดนน่ะก็ได้ตอบ ตอบมาแล้วตอบศาลนะมาแล้วร้อยฮะร้อยสองคดี ก็ยังเหลือห้าสิบคดี
แม้ว่าคดีนี้จะเข้าสู่กระบวนการศาลปกครองไปแล้ว แต่ในส่วนเพิกถอนโฉนดที่ดินในทางแพ่ง ต้องชะลอตัวออกไป เมื่อ ดี เอส ไอ ภาค หก ตรวจพบเพิ่มเติมว่า นายทุนยังมีโฉนดอีกสองฉบับ และทับที่ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ แปด ตำบลตะกุดไล ทำให้มีผู้เสียหายรายใหม่เกิดขึ้นเกือบ สามสิบ ราย และทั้งหมดยังไม่รู้ตัวมาก่อนว่า ที่ดินที่ทำกินมานานกว่า สี่สิบ ปี ถูกออกโฉนดในชื่อคนอื่นไปแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยยื่นคำร้องขอเอกสารสิทธิ์ แต่ที่ดินชนแดนระบุไม่สามารถออกเอกสารใดๆได้ เพราะเป็นที่ว่างเปล่า ต้องรอประกาศรังวัดที่ดินจากกระทรวงมหาดไทยก่อน
สี่สิบเจ็ดไร่สองงาน
อืม
กว่า
สรุปแล้วเนี่ยสองแปลงโฉนดสองแปลงที่งอกมาใหม่เนี่ยสองเก้าหกกับสองเก้าเจ็ดเนี่ยมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนตรงนี้กี่คนโดนทับไปกี่คนพี่
มีมีกี่คนผู้ใหญ่
มีมีมากครับมีมากเพราะว่าเป็นหมู่บ้านนะครับเนาะมีจะมีทั้ง
ไม่มาก ค่ะ
ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ครับเยอะมากครับ
เยอะมาก
อ๋อค่ะค่ะ
น่าจะรวมๆเป็น
อยู่
ก็ชาวบ้านเนี่ยพี่สาวผมมา
ร้อย
แบ่งขายให้พี่ๆน้องๆมาอยู่ด้วยกันครับ
อืม
น่าจะอยู่ประมาณ
โอ้ตก ห้าสิบกว่าหลังครับ
โฉนดที่ดินของนายทุนทั้งสองฉบับที่พบเพิ่มเติมกว่าร้อยไร่ ประกอบด้วยโฉนดเลขที่ สองเก้าหก เนื้อที่ แปดสิบเอ็ด ไร่ และโฉนดที่ดินเลขที่ สองเก้าเจ็ด เนื้อที่อีก สี่สิบเจ็ด ไร่ ระบุทุกทิศทางถูกห้อมล้อมด้วยถนนสาธารณะ ทั้งสองฉบับมีลักษณะเช่นเดียวกับโฉนดที่ดินสองฉบับก่อนหน้านี้ ที่ออกทับที่ดินทำกินของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าข้าม แต่จากการเดินสำรวจของทีมข่าวสำนักข่าวไทยและทนายความผู้เชี่ยวชาญคดีที่ดินในพื้นที่ภาคเหนือ กลับไม่พบถนนสาธารณะตามที่ระบุในโฉนดที่ดินแต่อย่างใด ดี เอส ไอ ภาคหกจึงเตรียมลงพื้นที่สอบปากคำชาวบ้านหมู่แปดเพิ่มเติม เพื่อรวบรวมข้อมูลเข้าสู่สำนวนคดีเดียวกับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าข้าม ทัศนี ดมุนีสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน